สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่ BB จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือ น้องๆวง INTO1 นะคะ จะเข้าร่วมงานเทศกาลดนตรีครั้งที่ 28 ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ค่ะ เวลา 6 โมงครึ่งนะคะ ทางช่อง Dragon TV ค่ะ เรานะคะก็เตรียมรอดู stage ของน้องๆกันได้เลยค่ะ และเรื่องที่ 2 นะคะ น้องๆวง INTO1 นะคะ ได้ไปถ่ายนิตยสารนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มีข้อความจากทางนิตยสารมายั่วพวกเรานิดหน่อยนะคะว่า 3 เดือนหลังจากที่ INTO1 ได้เดบิวต์พวกเขาได้ปล่อยอัลบั้ม Eye of the Storm และมีแผนที่จะสร้าง Wonderland โลกของ INTO1 นิตยสารนี้มีบทสัมภาษณ์พิเศษของพวกเขา แม่ๆนะคะก็ไปเปย์กันได้ค่ะ เห็นในทวิตเตอร์เปิดรับพรีออเดอร์กันเยอะแยะเลย ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ค่ะ และเรื่องที่ 3 ของวันนี้นะคะก็คือ แบรนด์ Miss Berry นะคะที่น้อง Liuyu ไปร่วมงาน ได้ปล่อยเครื่องดื่มรสชาติใหม่ออกมานะคะ เป็นรสเฮเซลนัทช็อกโกแลตนะคะแคปชั่นว่ารสชาติใหม่ฤดูร้อนช็อกโกแลตเฮเซลนัทที่กลมกล่อมกับรสเค็มนิดๆจากเกลือทะเลทำให้รู้สึกเย็นสบาย ซื้อตอนนี้ลด 20% น่ากินเนาะทุกคน แม่ๆก็พากันไปซื้อกันได้นะคะ และเรื่องสุดท้ายที่บีบีจะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือบีบีนะคะก็จะมาเมาส์รูปแล้วก็คลิปที่น้องๆอัปเดตเหมือนเดิมค่ะ คนแรกเลยนะคะ น้อง Mika นะคะ น้องก็มาอัพรูปเพลงที่น้องไปร้องนะคะ แคปชั่นว่า ทุ่มเทสุดใจทำให้การเดินทางในฝันมีความหมายมากขึ้น เพลงตกหลุมรัก ร่วมกับบอนบอนเกอร์303ชีลีน่ายี่กาว แบ่งปันช่วงเวลาอันแสนหวานกับคุณ ใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปฟังไปฟังกันค่ะ เพราะมากค่ะ ส่วนน้องเคอนะคะ น้องเคอก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า มีความสุขมากๆนะวันนี้ แล้วหน้าน้องก็คือดูมีความสุขเนาะพลิ้มเชียวนะคะ วันนี้มีเรื่องดีๆอะไรนะ อยากรู้จัง ส่วนน้อง Patrick นะคะ ก็มาอัพคลิปร้องเพลงแคปชั่น This is how you fall in love นะคะ มาแบบร้องด้วยลิปซิงค์ด้วยนะคะ หล่อมากนะคะ แล้วก็เนื้อหาเพลงดี ส่วนน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพคลิปเหมือนกันแคปชั่นว่า 1 วันในศูนย์กีฬาทางน้ำพายเรือแคนู นอกจากนี้ยังได้รู้ข้อมูลเชิงลึกอีกด้วย เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้เยี่ยมชม ก็คือน้องนะคะไปเยี่ยมชมศูนย์กีฬาทางน้ำค่ะ ก็เก็บภาพต่างๆมาให้เราดู น้องไปทำกิจกรรมมาหลายอย่างเลยนะคะทุกคน แม่ๆน้อง Boyuan ก็ไปตามดูคลิปเต็มๆกันได้เลย และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย